สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่หูขีดนะครับ โอเค เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเพิ่งได้มาวันนี้ เพิ่งเช่ามา หลายตังค์เลยนะครับวันนี้ ถ้าสวยๆกว่านี้ก็เป็นล้านนะครับ อันนี้สภาพพอ ยังพอดูได้นะครับพิมพ์ใหญ่ เอหูมีขีด ว่านชัดเจนนะครับ ว่านปี 2497ใต้ฐานมีรู ขั้นตอนแรกต้องดูใบหน้าขององค์พระนะครับใบหน้า ขององค์พระนะ ตำหนิในพิมพ์บริเวณข้างๆข้างฝั่งนี้มีเส้นแตกมีเส้น ฝั่งนี้ ก็ตรงหัวบ่าตรงนี้จะมีเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนลูกหนูนะเกาะอยู่บนบ่า มีองค์นี้ได้เปรียบตรง ในหูมีเส้นเนี่ยนะมีเส้นแตกอยู่ แก่ว่านครับ แต่ว่านนี่ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะข้างล่างนี่เป็นปูน แก่ปูน คลุกเคล้ากัน แต่สำคัญก็คือดูใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยครับเส้นคอ ที่เราจะดูกัน คมนะเนี่ยเส้นบริเวณ คอด้านเนี่ย พระต้องคมต้องมีมิติ มีร่องรอยการยุบตัวออกไปนะ เนี่ยตำหนิใน พิมพ์พระตรงนี้มี นะครับ ตรงนี้เส้นแตกตรงจีวรริ้วจีวรแตกลงมาแตกทะลุจากมือลงมาที่ขาเนี่ยจะมีสองเส้นก็บัวตรงนี้จะมีจุด เดี๋ยวมาดูด้านข้างด้านหลังกันนะ ด้านหลังนะครับ เนื้อแห้ง เป็นแร่นะครับเม็ดแร่กิมเซลออกเหลืองๆออกดำๆเหลืองๆนะครับ ไม่เป็นสีขาวนะ แร่จะเยอะสักหน่อย นะครับ หลังนี้ก็ต้องอุ้มพอประมาณนะอย่าอุ้มเยอะ อุ้มเยอะไม่ได้ครับ ตรงประมาณนี้มี ร่องรอยลายนิ้วมือนะ ก็ต้องดูยังไงให้เป็นว่านเนาะ97เนี่ย ตรงนี้ในพิมพ์ก็สำคัญ พิมพ์พระก็สำคัญ มาดูโดยรวมดูไกลๆนะครับ ดูความเก่านะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามและรับชม